ไมด้แลวเราผิหที่ทำไข่เจียระไม่ต้องใส่ไข่ <What? S 2> วันนั้นเราอยู่ที่บ้านการเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนอยู่เราวก็เลยขอพ่อบอกว่าเราจะออกไปซื้อโทรศัพท์บาร์บี้มาใช้เอง mm hmm. พ่อก่อนนุญาตเราก็เลยแอบไปหาป้าค้างบ้าน mm hmm. ไปขอตัวไปเที่ยวญีปุ่นป้าก็ยื่ตั๋วเกาหลีมาให้เราบอกว่า mm hmm. ไปดีมาดีปลอดภัยตกเครื่องนะจ๊ะเราก็อวยพรป้ากลับว่า ้าก็เหมือนกันมีงานทำเฮงๆงรวยๆยตกอับยากจนหลังจากนั้นฉันก็ขึ้นเครื่องบินทันทีบินไปเกาหลีจากนั้นก็ลงที่ดิสนีย์แลนด์ฉันก็เจอกับเจนเจนนี่ชวนฉันขึ้นไปร้องเพลงบนสเตจดิสนีย์แล้วฉันก็ตกลงขึ้นไปร้องเพลงกับคุณจินตลาด <the> แล้วฉันก็ร้องเพลงหลุ่จู่จุก็เกิดอาการปวดขี้ฉันเห็นอยู่ในวังคีมาโพนี่ไลชิด เื่อเราบวดที่เราก็เลยไปเข้าห้องน้ําแล้วถามพนักง,งานที่อยู่ในห้องน้ํานั้นว่าห้องน้ําอยู่ที่ไหนพนักง,งานก็เลยขับรถพาเราไปเข้าห้องน้ําที่สุขโขทยัย